สวัสดีครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ LG ได้เปิดตัวระบบปฏิบัติการแบบใหม่ที่ชื่อว่า WebOS ซึ่งมีจุดเด่นอยู่ด้วยกัน 3 อย่าง อย่างแรกเลยนะครับ Simple Connection อย่างที่ 2 Simple Switching และอย่างที่ 3 นะครับ Simple Discovery มาในปีนี้นะครับ ปี 2015 LG ได้อัปเกรด WebOS เป็นเวอร์ชัน2.0 มีความแตกต่างจากเดิมอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังกัน อันดับแรกเลยนะครับ เราจะสามารถเข้าถึงหน้า Launcher ต่างๆ ได้รวดเร็วขึ้น สามารถสลับสับเปลี่ยนคอนเทนต์หรือฟีเจอร์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วขึ้น เนื่องจาก WebOS 2.0 เนี่ยมีระบบประมวลผลที่รวดเร็ว และอย่างที่ 2 นะครับก็คือ Quick Setting and Input Picker LG เนี่ยได้เพิ่มฟีเจอร์นี้ขึ้นมาก็เพราะว่า LG เนี่ยไม่ต้องการที่จะเอาหน้า Setting เมนูเนี่ยขึ้นมารบกวนบดบังสายตาของผู้ชมนะครับขณะชมคอนเทนต์นั้นๆอยู่ หน้าจอ Quick Setting นะครับเราสามารถที่จะเลือก Input ปรับโหมดภาพ โหมดเสียงต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ อย่างสุดท้ายก็คือ Premium Content ที่ LG เนี่ยจัดเต็มมากกว่าเดิม อย่างพวก Local Content ที่เด่นๆ ด้วยกันนะครับ ก็มีเช่น ไทยทีวี 3 CTH Z Movie และที่มาล่าสุดในเร็วๆนี้นะครับก็คือแอปพลิเคชัน Prime Time สุดท้ายนี้นะครับ พวกฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันท้ายคลิปได้เลยครับ